ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมและการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอ่าหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับณเวลานี้ตอนนี้เลยที่คุณได้ดูคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าดาบ Nine of Swords สิบไม้เท้า Ten of Wands สองดาบ Two of Swords Death ไม่ต้องกลัว Death การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมา โอ้ The Sun การเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอน คุณอาจจะเคยมีปัญหาใดๆหนักอกหนักใจอยู่ ไม่ต้องกลัวนะครับ Temperance สองไม้เท้า Two of Wands การคาดหวังได้ถึงอนาคตที่ดี หกไม้เท้า Six of Wands มีโอกาสหยิบจับอะไรก็สำเร็จชัดเจนแปดไม้เท้าความก้าวหน้ากำลังจะมานะครับ ทำใจให้สบายๆมีกำลังใจเข้าไว้แล้วก็ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่โดยตรงเลยมาขยายความกันคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ ตอนนี้พลังงานของคุณกองที่หนึ่งเป็นไปได้ว่าคุณกำลังประสบปัญหาใดๆอยู่อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัว เอาว่าเป็นปัญหาส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเครียด วิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับตกอยู่ในฝันร้ายความกังวลที่คอยมารุมเร้าอยู่อะไรแบบนี้นะครับนะ บางท่านมีปัญหาภาระหนักเรื่องการทำงานหนัก การภาระส่วนตัวหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องแบกเอาไว้แล้วยังแก้ไม่ได้สักทียังมองหาทางออกไม่ได้บางคนทำงานหนักแล้วได้ค่าตอบแทนไม่คุ้มเหนื่อยแบบนี้หรือเป็นเสาหลักครอบครัวกำลังพยายามหาวิธีดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดก็เป็นไปได้ บางคนบางท่านอาจจะอยากหางานใหม่หรือเรามีตัวเลือกใดๆเข้ามาให้ตัดสินใจแล้วยังตัดสินใจไม่ได้เกิดความเครียดความวิตกกังวลการตัดสินใจไม่ถูกเออไม่รู้จะไปยังไงต่อนะครับ ข่าวดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณณเวลานี้คือ ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ Death คุณไม่ต้องกลัว Death นะไพ่ Death ความหมายมันจะเป็นไปในทางที่ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้อยู่ที่ไพ่แวดล้อม แต่ Death ออกมากับ The Sun เนี่ยผมทายให้เลยว่า ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันได้นะครับอย่าลืมว่านี่คือพลังงานรวมนะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้ยังไงอยู่ๆเปลี่ยนเองปุบปับเลยไหมหรือว่ามีปาฏิหาริย์ไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่กองนี้ไพ่พลังงานไพ่บอกได้ว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณลุกขึ้นมาบริหารจัดการชีวิตสมัย ต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงนี้ไม่ใช่การต่อว่านะครับบางท่านที่เจอปัญหาสะสมหมักหมมมาเป็นไปได้ว่าท่านเคยชินกับวิถีชีวิตเดิมๆเคยชินกับการใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ค่อยยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆสักเท่าไหร่ขออนุญาตแนะนำตรงๆด้วยความหวังดีว่าถ้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตกระฉับกระเฉงมากขึ้นหรือ ใช้วิถีวิธีการที่มันทันสมัยมากขึ้นเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นมาใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตแบบนี้ เปิดหูเปิดตาให้กว้างทันโลกทันเหตุการณ์มากขึ้นคุณจะพ้นวิกฤตได้นะทำเป็นเล่นไปบางทีคนเราเหมือนเส้นผมบังภูเขามีอะไรบังตาอยู่นิดเดียวนะความเคยชินกับการใช้ชีวิตวิถีเดิมๆความไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็ทำให้ได้ผลลัพธ์เดิมๆบางทีการอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆลองเปลี่ยนแปลงชีวิตสักนิดเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่เกินกำลังแบบนี้อย่างเช่นทำงานนี้อยู่แบบนี้แบบนี้อาจจะได้ผลเท่านี้ลองหางานเสริมงานเพิ่มดูหรือหาอะไรทำเพิ่มหรือแม้แต่วิถีชีวิตที่เที่ยวกินดื่มแต่บางท่านขออนุญาตแนะนำนะครับนะแนะนำตรงๆไม่ได้ว่านะเที่ยวกินดื่มแบบเนี้ยลดการเที่ยวกินดื่มลงหันมาเก็บออมเงินให้มากขึ้นแบบนี้มีโอกาสแก้ปัญหาได้นะครับ โดยเอาโดยตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดเฉียบแหลมใช้ได้เลยเพียงแต่ว่าบางทีบางทีคุณอาจจะมองข้ามความสามารถตัวเองประเมินตัวเองต่ำเกินไปเป็นไปได้คุณมีความสามารถคุณมีวิสัยทัศน์ดีคุณมีความฉลาดแต่บางทีขออนุญาตอีกครั้งนะครับว่าบางทีคุณไม่ได้เอาความฉลาดของคุณมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากนักนี่ผมไม่ได้ต่อว่านะครับนี่คือการแนะนำด้วยความหวังดีจริงๆคุณมีความฉลาดเฉลียวในตัวเองแต่บางทีไม่ค่อยเอาความสามารถออกมาใช้เท่าที่ควรนะครับประมาณนี้ลอง นึกทบทวนตัวเองดีๆว่าคุณมีความสามารถใดๆอยู่ที่ยังใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ สิ่งใดๆที่คุณทำได้แล้วไม่ค่อยทำหรือไม่ทำเออทำได้แต่ไม่ทำแบบนี้ลองเอามาปัดฝุ่นดูใหม่มีโอกาสที่ความสามารถที่ซ่อนอยู่ของคุณนั้นจะทำให้คุณชีวิตคุณรุ่งเรืองขึ้นได้ประสบความสำเร็จได้โดยลำดับ การประสบความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่ว่าปุบปับจะได้มา แต่จะเป็นการประสบความสำเร็จแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆก้าวหน้าประมาณนี้ เอาจริงใบนี้มาควรจะพุ่งทะยานไปอย่างรวดเร็ว แต่ที่แต่ที่ผ่านมาอุปสรรคมันเยอะ อาจจะเจอการฉุดรั้งเหนี่ยวรั้งบางอย่างอยู่ ปัญหาที่แบกหนักอยู่ดังกล่าว อาจจะทำให้การก้าวหน้าไม่รวดเร็วเท่าที่ควร แต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าคุณเป็นคนมีความสามารถทบทวนดีๆ คุณจะเจอข้อดีในตัวเอง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเลยนะครับ ลองทบทวนดู พลังงานกองนี้สอดคล้องกับหัวข้อเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่โดยตรง เรียกว่าที่คุณอยู่รอดปลอดภัยมาได้ทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้จะมีความลำบากไปบ้าง นั่นเป็นเพราะว่าบุญเก่าคุณค่อนข้างดี แต่บุญเก่าดีแล้วจะประมาทก็ไม่ได้ เพราะบุญเก่าก็มีวันถูกใช้หมดไปลดน้อยลงไปแบบนี้ รวมถึงกรรมปัจจุบันที่ทำได้ด้วย บางคนบุญเก่าดีแต่ทำกรรมปัจจุบันไม่ดีทำกรรมไม่ดีมันก็อาจจะหักล้างกันไป เกิดผลไม่ดีตามมาได้ เพราะฉะนั้นบุญเก่าดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีอยู่แล้วทำกรรมใหม่ๆทำบุญใหม่ๆให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับนะ สะสมเข้าไป บุญเก่าดีบุญใหม่ก็สร้างแบบนี้แล้วคุณชีวิตคุณจะพลิกผันดีขึ้นติดจรวดเลย อะไรที่มัน ค้างคาใจอยู่อะไรที่ไม่สำเร็จสักที อะไรที่เป็นภาระหนักมาจะคลี่คลายได้คุณเชื่อพลังงานตามนี้ได้เลย ดวงดีแล้วต้องปฏิบัติด้วยนะ ไม่ใช่ว่าผมทายว่าดวงดีแล้วไปนั่งเฉยๆใช้ชีวิตเที่ยวกินดื่มเหมือนแต่ก่อนนะ ขออนุญาตในอีกครั้งนะครับนะไม่ได้ว่านะ บางท่านสังสรรค์มากเกินไปจริงๆ บางท่านเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงมากเกินไปจริงๆ หรือบางท่านหมดเวลาครึ่งวันไปกับการจับกลุ่มพูดถึงเรื่องคนอื่นแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์เอาเวลามาสร้างสรรค์ผลงานตัวเอง เอาเวลามาทำงานเสริมเอาเวลามาหารายได้เพิ่มแบบนี้ดีกว่า หรือต่อให้ไม่อยากทำอะไรเลยจะพักผ่อนนอนหลับเฉยๆยังเกิดประโยชน์กว่าการไปสังสรรค์เที่ยวกินดื่มใดๆก็แล้วแต่นี่เป็นมุมมองของผมนะครับจะรับฟังไว้หรือไม่ก็แล้วแต่ท่านตามอัธยาศัยได้เลยนะพลังงานมาแบบนี้ดวงดีแล้วประพฤติปฏิบัติดีเดี๋ยวได้ดีเองรับประกันได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณให้ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาเข้มแข็งกับชีวิตลุกขึ้นมาใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์คุณมีความสามารถแต่คุณไม่ค่อยได้ใช้คุณด้อยค่าตัวเองคุณไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถตัวเองให้เป็นประโยชน์เท่าที่ควรลองดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ Pick a Card เพื่อความบันเทิงในวันนี้ในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณณเวลานี้น่าสนใจอีกเช่นเคยคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords อืมเรื่องเครียด ห้าเหรียญ Five of Pentacles การเงินมีปัญหาหรือเปล่า Three of Pentacles สามเหรียญอืมจริงๆคุณไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ อาจจะเป็นเรื่องชั่วคราว The Hangman เออรอคอยเงินหรือรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่า เก้าไม้เท้า Nine of Wands ปัญหาหนักครั้งนี้มันเป็นเรื่องชั่วคราว อืมสองเหรียญ Two of Pentacles บริหารจัดการดีๆผ่านได้นะเออ The Hermit โอ้โห ใช้สติสมาธิปัญญาให้เต็มที่ The Magician ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลช่วยเหลือคุ้มครองคุณอยู่ ที่เหลืออยู่ที่ตัวคุณเองส่วนหนึ่งแล้วก็ Four of Pentacles คุณมีโอกาสออมเงิน ถ้าคุณมีปัญหาการเงิน คุณมีโอกาสฟื้นตัวและมีโอกาสออมเงินนะครับ สามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะ อืม คุณกองที่สอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณชัดเจนเลยตอนนี้ว่าคุณมีเรื่องเครียดอยู่ มีเรื่องครุ่นคิดวิตกกังวลอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความขาดแคลนใดๆ การเงินใดๆ การเป็นหนี้สินหรือเปล่าทำนองนี้ แล้วก็อืมหรือบางท่านถ้าไม่ได้มีปัญหาการเงินโดยตรงเป็นไปได้ว่ากำลังแบกภาระใดๆอยู่ ช่วยเหลือใครอยู่ไม่ว่าทางตรงทางอ้อมนะครับ เอ่อข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจริงๆแล้วคุณไม่ได้ลำบากโดยเนื้อแท้ ไม่ได้ลำบากโดยเนื้อแท้หมายความว่าคุณลำบากแค่ชั่วคราวนะ ลำบากแค่ชั่วคราวผ่านมาผ่านไปแบบนี้แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าบางทีคุณอาจจะเจอปัญหานี้มาสักระยะหนึ่งแล้วหรือคุณรอคอยผลประโยชน์รอคอยการเงินรอคอยกับสิ่งใดๆอยู่ แล้วคุณได้รับไม่ทันใจแบบนี้ทำให้รู้สึกเครียดซึ่งเป็นเรื่องชั่วคราว ตอนนี้มันเป็นความรู้สึกท้อแท้ใจเป็นปัญหาซึ่งคุณคิดเอาเองว่าหนักมากแต่จริงๆแล้วพลังงานกองนี้ผมทายให้เลยว่าเป็นปัญหาชั่วคราวที่คุณจะผ่านไปได้นะคุณกองที่สองนะครับ ชัดเจนเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าไม่ว่าตอนนี้จะเกิดปัญหาใดๆขึ้นอยู่ก็ถ้าคุณบริหารจัดการดีๆดูแลตัวเองดีๆคุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้หรือแม้แต่ปัญหานี้จะคลี่คลายไปเองได้เลยด้วยซ้ำนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เจอปัญหาการเงินบางทีเราอาจต้องแนะนำกันตรงๆด้วยความหวังดีว่าคุณใช้จ่ายเกินตัวหรือเปล่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นไปหรือเปล่าช้อปปิ้ง F ของเกินความจำเป็นหรือเปล่านี่บริหารจัดการการเงินดีๆแล้วคุณจะผ่านไปได้บางท่านใช้เงินตามใจตัวเองเกินไปต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะครับด้วยความหวังดีนะลองทบทวนรายรับรายจ่ายดีๆจะถ้าใครไม่เคยจดบัญชีรายรับรายจ่ายลองจดบัญชีรายรับรายจ่ายดูแล้วคุณจะรู้ว่าเงินหมุนเข้าหมุนออกขนาดไหนชีวิตเออ ดีไม่ดีนะพอคุณเจอรูรั่วเจอช่องโหว่ว่าเงินรั่วตรงไหนคุณจะมีเงินเก็บขึ้นเป็นกอบเป็นกำได้เลย ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ลดการพบปะสังสรรค์ลดการกินดื่มเที่ยวลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลดการตามใจตัวเองลดการช้อปปิ้งนะครับผมว่านะคุณใช้จ่ายเกินตัวไปนิดนึงขออนุญาตแนะนำจากใจจริงเลยนะเออเนี่ยคุณไม่ได้มีปัญหาโดยพื้นดวงคุณไม่ได้มีปัญหาแต่ปัญหานี้เป็นเรื่องชั่วคราวดังกล่าวและแก้ไขได้ด้วยการบริหารจัดการดีๆกินอยู่ให้เรียบง่ายที่สุดแบบนี้เราไม่ได้หมายความว่าให้คุณเขียมจนประหยัดจนตัวลีบแต่หมายความว่าอะไรจำเป็นก็จ่ายไปตามจำเป็นแต่อะไรไม่จำเป็นลดลดได้ก็ดี คุณจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์เป็นไปได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลช่วยเหลือคุณอยู่คุณมีบุญเก่าที่ดีบางท่านมีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆแต่ถ้าได้มาอย่าลืมแบ่งทำบุญนะครับแต่ถ้าไม่ได้คาดหวังถึงโชคลาภฟลุกๆก็เป็นไปได้ว่าถ้าคุณบริหารจัดการชีวิตดีขึ้นคุณมีโอกาสเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นโอกาสในการออมเงินมาแล้วโอกาสในการตั้งเนื้อตั้งตัวโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ทางการเงินมาแล้วท่านใดที่บอกว่าเคยมีปัญหาการเงินอยู่ถ้าท่านบริหารจัดการการเงินดีๆลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ลดการเที่ยวกินดื่มการช้อปปิ้งที่ไม่จำเป็นลงไปคุณจะเหลือเงินเยอะเลยลองไปสังเกตดูทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูให้ดีเงินเข้าเงินออกเงินรั่วตรงไหนแล้วคุณจะรู้เลยว่าโอ้เงินเรามันรั่วเยอะขนาดนี้เลยถ้าเก็บออมดีๆนะคุณมีโอกาสฐานะดีขึ้นได้คนที่ไม่มีเงินเก็บเลยมีโอกาสได้เริ่มเก็บเงินคนที่ฐานะดีพอประมาณไม่ค่อยเดือดร้อนอยู่แล้วคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นถึงขั้นร่ำรวยได้เลยทายให้อย่างนี้ ถ้าปัญหาของคุณคือการเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้รัดกุมรอบคอบในการใช้เงิน แล้วฐานะทางการเงินสภาพคล่องคุณจะดีขึ้นมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนทำนองนี้แต่ถ้าปัญหาของคุณไม่ใช่การเงินโดยตรงนั่นก็ทายได้อีกอย่างหนึ่งว่าปัญหากำลังจะคลี่คลายไปขอแค่เพียงมีการบริหารจัดการดีๆเท่านั้นนะคุณกองที่สองประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำคุณตอนนี้บริหารจัดการชีวิตดีๆปัญหาใดๆจะคลี่คลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการเงินลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นแล้วคุณจะมีเงินเก็บคุณจะออมเงินได้ประมาณนี้โชคดีมาแล้วดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะครับหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยวันนี้คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ ห้าถ้วย Five of Cups อืม The Devil อืมระวังปัญหาทางโลก รักโลภโกรธหลงตัณหาราคะอะไรแบบนี้ หนึ่งถ้วย Ace of Cups มีโอกาสได้ความสัมพันธ์ดีๆนะแต่มีคำเตือนนิดหน่อยนะอ่า Strange อย่าใจอ่อนกับผู้คนมากเกินไปแล้วก็ เจ็ดถ้วย Seven of Cups จะมีคนเข้ามามากขึ้นแต่ก็มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันเลือกดีๆแล้วก็ แปดดาบ Eight of Swords ตาดีได้ตาร้ายเสียคบคนดีได้ดีคบคนไม่ดีระวังเกิดปัญหานะครับชัดเจนมากกองสามนี้โดดเด่นเรื่องคน สามดาบ Three of Swords ระวังปัญหาที่ไม่ได้ก่อระวังปัญหาที่เกิดจากบุคคลที่สาม อืมหกเหรียญ Six of Pentacles ทำบุญทำกุศลเยอะๆแล้วคุณจะรอดนะ กระชับกระชับสั้นๆไม่เยิดเยิดนะ ทำบุญเยอะๆแล้วคุณจะรอด The Lovers ทำดีเข้าไว้ทำสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้แล้วคุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งนี่ เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองถ้าคุณวางตัวอย่างเหมาะสมนะครับและถ้าคุณเลือกไม่ผิดนะคุณกองที่สามนะครับ มาขยายความกันคุณกองที่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณเออ คุณมีปัญหาเรื่องคนหรือเปล่าปัญหาที่ไม่ได้ก่อปัญหาที่เกิดจากคนแวดล้อมอะไรแบบนี้ทำให้คุณทุกข์ใจหรือยัง move on จากเหตุการณ์ใดๆไม่ได้สักอย่าง บางทีก็มาจากเรื่องกิเลสตัณหาความรักโลภโกรธหลงในใจอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้บางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอาจจะชิงรักหักสวาทอยู่หรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์แบบคนรักคู่รักอะไรแบบนั้นอาจจะเรียกว่าคุณอาจจะตกไปอยู่ในปัญหาตกไปอยู่ในวงล้อมของปัญหาของผู้อื่นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้ดวงคุณดีนะคุณควรจะได้เจอคนดีๆที่เข้ามายื่นมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้แล้วก็มีคำเตือนเล็กน้อยว่าขอให้ดูดีๆถ้ามีใครเข้ามาขอให้ดูดีๆอย่ารีบใจอ่อนหรือรีบตกลงปลงใจกับใครเพราะดูแล้วไม่ว่าคุณจะมีใครเข้ามาในสถานะใดก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเจอตัวเลือกที่มากมายหลากหลาย เจ็ดถ้วยเนี่ยจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเยอะแยะเลยด้วยซ้ำนะครับในบางท่านอาจจะเจอจำนวนมากเลยแต่แน่นอนเจ็ดถ้วยมาต้องแนะนำตามตรงว่านะมีโอกาสเจอทั้งดีและไม่ดีปะปนกันมาตาดีได้ตาร้ายเสียอย่ารีบตกลงปลงใจกับใครโดยเด็ดขาดย้ำเลยนะครับในความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเตือนคุณอยู่นะ ระวังความต้องการความอยากภายในให้ดีมีสติอยู่เสมอแล้วคุณจะรอดได้ คุณอาจจะงุนงงนิดหน่อยว่าทำไมช่วงนี้มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมากมายปัญหาสารพัดที่คุณไม่ได้ก่ออะไรแบบนี้ไม่ต้องตกใจมันเป็นอาจจะเป็นวิบากกรรมช่วงหนึ่งของชีวิตที่ต้องเผชิญช่วงนี้แต่คุณจะผ่านไปได้นะครับย้ำอีกครั้งด้วยสามดาบว่าระวังจะตกเข้าไปอยู่ในปัญหาของคนอื่นกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวหรือมีบุคคลอื่นเข้ามายุ่งกับคุณพลังงานสลับฝั่งกันได้นะหนึ่งนะคุณอาจจะตกไปเป็นมือที่สามของใครตกเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ของใครหรือในทางกลับกันคนอื่นจะเข้ามายุ่งวุ่นวายชีวิตคุณแบบนี้ก็ได้โปรดระวังให้ดีนะครับแต่ทั้งนี้ก็มีทางออกที่ดีแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวพลังงานมาแบบนี้ผู้คนอาจจะวุ่นวายมีดวงวุ่นวายกับปัญหาจากผู้คนดังกล่าวแต่ว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ด้วยการวางตัวดีๆเป็นมิตรกับทุกคนแล้วก็คัดกรองทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยจิตใจบริสุทธิ์การมีจิตใจบริสุทธิ์สายตาที่เป็นกลางๆเนี่ยจะทำให้คุณไม่มีอคติใดๆแล้วก็ความรักโลภโกรธหลงใดๆต่างๆจะไม่สามารถมาจูงใจคุณได้คุณจะไม่ มีอคติด้วยความรักความชอบส่วนตัว ความหลงจะไม่บังตา หรือแม้แต่ความโลภในส่วนลึกบางอย่างก็ทำอะไรคุณไม่ได้ กรณีที่คนเข้ามาดูดีมากๆนะ บางทีมันมีนะ บางคนเข้ามาชวนไปลงทุนอะไรแบบเนี้ยมีชวนไปลงทุนชวนเก็งกำไรบางทีความโลภมันเด้งขึ้นมา แต่ถ้าคุณทำใจให้เป็นกลางคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ มันทำบุญทำกุศลอยู่เสมอเป็นมิตรกับทุกคนมองทุกคนด้วยสายตาเป็นกลาง มองด้วยความเมตตาแบบนี้ ความเมตตารัศมีแห่งความเมตตาจะช่วยให้คุณพ้นภัยได้ ถ้าคุณทำได้ดังกล่าวนะ มีสติมีสมาธิและปัญญามันจะเกิดคุณจะเป็นที่รักของสรรพสิ่ง เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ คนดีๆจะเข้ามาได้ คนไม่ดีจะพ้นไปเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ คุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่งคืออะไร ทั้งมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ รวมไปถึงเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเทวดาประจำตัวเจ้าที่เจ้าทางทุกที่ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อ ทุกสรรพสิ่งจะรักคุณ จะอนุโมทนาบุญร่วมกับคุณ และผลักดันให้คุณไปสู่ความสุข อะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรเขาจะขจัดปัดเป่าออกไปให้เองประมาณนี้เลยตามความเชื่อนะครับ ชีวิตของคุณกำลังดีอยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาชัดเจนขนาดนี้ว่าท่านปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ ขอแค่คุณไม่ใจอ่อนดังกล่าว ไม่ใจอ่อนไม่หลงคารมคนง่ายๆ ไม่ตกเป็นทาสเดวิลนะกิเลสตัณหา แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบค่อยๆโต อย่าคิดไปเร่งการเจริญเติบโตไม่ว่าในแง่ใดๆ ในความสัมพันธ์ ชีวิตส่วนตัวชีวิตในสังคมส่วนรวมเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ คุณคบหาทุกคนด้วยจิตใจบริสุทธิ์ แต่มีความเฉลียวสักหน่อยดูว่าใครมายังไงมาดีมาร้ายมีอะไรแอบแฝงไหม แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้ ชีวิตคุณช่วงนี้อยู่ในดวงขาขึ้นเป็นดวงที่ดีแล้ว แต่อาจจะมีจังหวะชีวิตที่ต้องเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดจากผู้คน ปัญหาที่คุณไม่ได้ก่ออะไรแบบนี้สักหน่อย ถ้าเอาตัวรอดจากเดวิลได้มีสติอยู่เสมอ คุณจะประสบความสำเร็จโดยลำดับแน่นอนประมาณนี้คุณกองที่สามสบายใจได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณให้คุณระมัดระวังช่วงนี้นิดนึง ระวังเรื่องคนมีสติอยู่เสมอ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าดีครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปทุกคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะครับ เที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ